มีการคุยกับโค้ชว่าไงบ้างคะในแต่ละเกมที่จะลงเล่น
ก็ เราจะมีการประชุมทีมแล้วก็ทางสตาฟโค้ชแล้วก็โค้ชอ่ะ เขาจะแนะนำเทคนิคการเล่นแล้วก็รูปแบบการเล่น แล้วก็หนึ่งสิ่งสำคัญเลยเขาบอกว่าเล่นยังไงก็ได้ให้มีความสุข ส่วนผลแพ้ชนะเขาจะรับผิดชอบเอง เขาขอแค่นักกีฬามีความสุขแค่นั้นพอ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้ตัวนักกีฬารวมไปถึงเราเองมั่นใจแล้วก็เล่นได้แบบ relax มากในแต่ละแมตช์ด้วยไหมคะ
ใช่ นักกีฬาไม่มีความกดดันแม้แต่นิดเดียวเสียก็ไม่เป็นไรเพราะเราช่วยกันเล่นแล้วก็เล่นอย่างมีความสุข เรารู้สึกว่าการที่เราเล่นมาได้อย่างมีความสุข มันสามารถดึงศักยภาพ ดึงความเป็นตัวตนของเราออกมาได้อย่างดีมาก
ค่ะ หลังจากนี้เนี่ยโปรแกรมก็ค่อนข้างจะแน่นทีเดียวมีไปซีใช่ไหมคะแล้วก็มีเดี๋ยวไปChallenger Cup เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ หลักๆน่าจะต้องเป็นการทำสมรรถภาพร่างกายเพื่อที่จะ แข่งนัดต่อไป แล้วก็เสริมเทคนิคต่างๆ ที่ทางโค้ชเตรียมข้อมูลเตรียมจะเสิร์ฟให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟบล็อกรับหรือว่าเทคนิคด้านต่างๆ
ค่ะ น้องน้องเต้ยค่ะ พูดถึงตัวเองที่คว้า MVP หน่อยค่ะ อืม
ส่วนตัวหนูไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้ตำแหน่งแต่คือว่า เราเล่น ด้วยใจจริง ๆ เราเล่นเพื่อที่อยาก ให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมีความสุขกับเรา เรารู้สึกว่าเราสามารถ ดึงใจของแฟนๆของเรากลับมาได้เราเล่นอย่างมีความสุข เรามีความสุขเราเห็นแฟนๆมีความสุขเรา เหมือน มันชนะไปอีกก้าวหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเกินคุ้มจริง ๆกับรางวัลนี้รางวัลนี้เราไม่ได้ได้แค่เราคนเดียว
อืม
เพื่อนร่วมทีมโค้ชผู้อยู่เบื้องหลังต่างๆ มันก็ได้กับเราด้วยเรารู้สึกว่ามันคุ้มจริง ๆ ที่เราสามารถประสบความสำเร็จในวันนี้
ค่ะ อยากให้พูดแทนเพื่อนๆเลยอ่ะ บางคนถึงขั้นโพสโซเชียลมีเดียว่า เฮ้ย นี่ฉันฝันอยู่เหรอเออแบบมันเป็นจริงแล้วอ่ะหนึ่งในนั้นมีโพสต์แบบนั้นเลยอ่ะ อืม
ด้วยระยะเวลาที่มันสั้นมาก แล้วก็การเตรียมตัวมันสั้นมาก เรา ไปเล่นน่ะ เราไม่ได้คาดหวังว่าแมตช์เนี้ยต้องชนะ เราเพียงแค่ว่าเราทำยังไงให้เราเล่นให้มีความสุข และดึงศักยภาพให้เราออกมาได้ที่สุด เพราะว่า ทัวร์นาเมนต์มันไม่ได้มีแค่ทัวร์นาเมนต์เดียว เรายังมีทัวร์นาเมนต์อื่น เราสามารถปรับปรุงได้แต่ มันยิ่งเล่นมันยิ่งเข้าขากัน มันรู้สึกว่ามันเริ่มลงตัวทุกอย่าง มันเริ่มแบบ perfect ทุกอย่างค่ะ มันเริ่ม รู้ใจกัน โค้ชรู้ว่านักกีฬามีศักยภาพแบบไหน เรารู้ว่าโค้ชต้องการอะไรจากเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่น เพื่ออะไรวันนั้น
แต่หลังจากนี้ค่ะพอคว้า